และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เรียบร้อย เอ้ยคุณนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว มา add-on อันเนี้ยผมว่าดีสุดละ สำหรับตัวนี้นะ ต้องพุ่ง3ทีว่ะ ต้องให้มันติดพุ่ง ต้องให้ติดไอตาประทับทั้งเกมอะผมว่าเก่ง พุ่งได้3ทีอะ สวิตทีวีอย่างนั้นนะล่ะ เฮ้ย
Bro, not you leaving. Shit. <laughs> He looks crazy, yeah. He looks so cool though. He is laggy. I am. Why am I on 300 MS? What is going on? Why are we on goddamn Singaporean servers? What the fuck is that?
คือรู้สึกความรู้สึกไม่เหมือนเล่นคาเนกิเคนอะความรู้สึกเหมือนเล่นสไปเดอร์แมนอะ ไปไหนวะ นี่ไง เฮ้ยโอ้โหผมไม่ได้ผมจะพุ่งไปข้างหน้าไอ้สัตว์เออแม่งเอาตัวมาบัง อีกก่อนก็ได้ ไงล่ะเพื่อน ไงล่ะเพื่อนมันพุ่งล้มไม่ได้นะครับทุกคน นะตอนนี้นะตอนนี้คือพุ่งล้มไม่ได้ต้องพุ่งดักหน้าแล้วเดินตีเอา ไปไหนกันหมดวะ นู้น เอ้า เนี่ยมันคูลดาวไวอยู่นะแต่ว่าแค่ต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ อ๋อบั๊กไอสัตว์ ต้องให้เซอร์ติดตามประทับทั้งเกมอะถึงจะดี เฮ้ย โอ้ยบั๊ก อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย เห็นบ้างอุ้ยโอ้โหไอ้สัตว์คืออะไรวะเนี่ยตะเกีย ไม่ทำ
And he also does like his, like, it's very in character with Kaneki that he like snaps his finger in a certain way, and he also does that. Any reason why he says it? Well, I can give you the reason, but I'd have to spoil the anime. Whoa! What the fuck? Well, I can spoil it, yeah. So, if you guys don't want to hear the spoilers for Tokyo Ghoul, then mute the stream for a bit. Don't spoil, but Ravi wants to know. What the hell is he swinging at?
Just DM me then. Yeah, I can DM you that. Yeah, I can DM you. No, don't worry. <laughs> I'm not spoiling shit.
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันคือมันน่าจะเป็นเพราะห้องมันปิงไงเห็นปะปุ่มตรงกลางค้างเลยเห็นปะ สนุกสนุกแหม สนุกเลย ห้องนี้ปิงกว่าห้องรอบที่แล้วอีกอะทุกคน คือถ้าเกิดเราพุ่งเข้าใกล้เซอร์ได้อะ แล้วเซอร์มันแบบไม่ได้อยู่ชิดไม้จริงๆอะเนี่ยมันไม่ทันนะเข้าไม้ไม่ทัน cooldown มันเร็วอยู่พอสมควร แสดงว่ามันน่าจะปรับมาเป็นแบบนี้แหละผมว่านะแบบมันคงไม่พุ่งแล้วล้มหรอก ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันมานะแต่ผมมาคิดแบบนี้นะ ส่วนตัวผมคิดแบบนี้ เนี่ยเห็นปะ ใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ เปิดแผลแรกเร็วแล้วก็ต้องใช้ skill เก่งๆเพื่อที่จะไอ้นี่เองอะ อ้าวกูลืมโมลิไอ้เหี้ยเอ้ย โดนพี่โมลิไปก่อนนะจ๊ะสตรีมเมอร์เฮ้อ1,000 ลบ 7ได้เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยมีเสียงกลืนด้วยว่ะ
What the fuck? Yeah, no, I wasn't spoiling. I said that I asked you if you're planning to watch it, dummy.
No, I didn't say anything.
อ้าวกูไม่ตันด้วยดิ จะไปไหนจ้าน้องสาว ชี้หักนิ้วไง พี่หักนิ้วใส่หมดอะน้องพี่ไม่สนใจหรอก โอ้ยให้มันพลิ้วใช่ไหมเลยว่ะชอบแต่ผมชอบแม่งตรงนี้แหละ แม่งเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มันพลิ้วมากแบบ คือ feel แม่งเหมือนเล่น Amazing Spider-Man อะ เก็ตนะ เนี่ยดูดิ เอาเรื่องอะ ผมพุ่งจากตรงนู้นนะมาทำ damage ตรงนี้ได้อะ แค่นี้ก็พอแล้วเปล่า เฮ้ยยังไม่ตายใช่ปะ ยังแหละ พยายามดึงขึ้นสูงๆอ่ะทุกคนเล็งต้นที่มันสูงๆ พยายามเล็งต้นที่มันสูงๆไว้มันจะพุ่งไกล ลงบำบัดจะพิ้วไหมไม่พิ้วดิลงบำบัดเล่นยากครับ เนี่ยต้องพุ่งใส่เซอร์แบบนี้เอาใช่แบบนี้แหละผมว่านี่คือการเล่นที่ถูกต้อง เปล่าวะ ใช่ใช่เพชรอ่ะแคบๆครับ ผมว่านี่เป็นทางนี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องป่ะคิดเหมือนกันป่ะวะหรือคิดไปเอง1,000 ลบ 7ได้เท่าไหร่ สุคุนะมีสิทธิ์มาไหมเหรอผมว่ามันไอ้นี่ไปหน่อย GG ดึงไปข้างหน้าเลี้ยวตอนอยู่กลางอากาศได้ไหมไม่ได้ครับ ใช่ด่านเล็กๆอ่ะด่านที่แบบด่านในตึกอย่างเงี้ยกากเล่นยากเพราะว่ามันพุ่งไม่ค่อยได้อะ เออ